วันนั้นเองเนี่ย บังเอิญว่าผม ได้ไปเจอกับทางผู้กำกับ ซึ่งเป็น ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยนะฮะคือเพิ่งจะแจ้งผมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ ว่าตัวเขาเองได้รับเชื้อโควิด
แม่พี่หนุ่มกรรชัยก็ออกมาบอกว่าขอกักตัวก่อน14วันเพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ก็ดีแล้วค่ะเพราะพี่หนุ่มทีแรกเขาเป็นอักษรย่อกันมาก่อนเนาะไอเราก็มอง
แม่ที่แม่ถามว่าเออตกลงมันเป็นใครที่แม่รู้มาก่อนหน้านี้อีก
แล้วถามปิ๊งมาแล้วก็ภาพที่เขาเบลอร์เนี่ยมันไม่น่าจะใช่พี่หนุ่มกรรชัยนะฮะมันน่าจะเป็นอาอีกท่านหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่น้อยสี
ที่กลุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
เขาก็ไม่รู้ว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงเขาก็ไม่บอกเพราะว่านักข่าวโทรไปสัมภาษณ์เขาก็ไม่รับสายไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะเราก็เอ๊ะหรือจะเป็นอาวะหรือว่ายังไงวะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะถูกสงสัยได้หมดนะฮะ
ไม่รับสายใช่ ว่าใครเป็นใครนะแม่เนาะ
เพราะว่าคนทำงานในวงการบันเทิงมันก็ไปทั่วกันไปหมดไม่ต้องคนในวงไม่ต้องชาวบ้านหรอกคนในวงการบันเทิงเนี่ยมันไปเจอคนทั่วไปหมดพอไปไปมามาเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ออกมาไลฟ์สดใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็น ผู้เสี่ยงสูงเหมือนกันคือเรียกว่าอาจจะต้องสังเกตอาการ นะครับแต่ณตอนนี้วันนี้ผมได้มีการเช็คปกติของผมอยู่แล้วนะฮะโดยการใช้ชุด ตัว test ที่เขาเรียกว่า antigen test เนี่ยนะฮะเป็น rapid test เนี่ย ในการ swab จมูกไปวันนี้ผมไม่พบเชื้อนะครับผมไม่พบเชื้อ
ใช่ค่ะ
สรุปสุดท้ายเขาก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วก็จะต้องพักงานแล้วงานพี่หนุ่มเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารายการเขาดังหมดเลยเนาะรายการโหนกระแส
บานเลย ข่าวใส่ไข่
ข่าวใส่ไข่ข่าวใส่ไข่ยังไม่เท่าไหร่มันยังมีสลับคนมาพูดได้แต่โหนกระแสนี่ใครจะมาแทนล่ะถ้าไม่ใช่หนุ่มกรรชัยใช่ไหมอาจจะเป็นหมวยใช่ไหม
เนาะ ก็ต้องรอดู
แล้วก็ช่อง3อ่านข่าวอ่ะโอเคมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นห่วงเรื่องไอ้นี่ไงโหนกระแส
ของกระแส
เพราะว่าเวลาคนเข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเพราะพี่หนุ่มไง
แล้วแม่ว่าอย่างนี้คือพี่หนุ่มก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมดีเนาะ
ทุกคนเขาก็แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่แต่พี่หนุ่มนั่นแหละแต่พี่หนุ่มเขาเป็นบุคคลสาธารณะคนก็เลยชื่นชมพี่หนุ่มแต่ถ้าถามพี่ว่าหลายคนเขาก็กักตัว หยุดเชื้อเพื่อชาติกัน แต่มันก็มีหลายเคสบางเคสนอนด้วยกันไม่ติดก็มีบางเคสอยู่ห่างๆติดก็มี <laughs> มันแล้วแต่บุญแต่กรรมด้วยโลกนี้พี่ว่านะ
แต่คือถือว่าเป็นตอนนี้มันร้ายแรงนะแม่เนาะในวงการบันเทิงหรือทุกๆวงการแหละ
ทุกวงการรออย่างเดียวค่ะรอให้มีวัคซีนตัวที่มันดีๆออกมาอีกไม่นานพี่เชื่อว่ามันต้องมีแล้วเราต้องเอานำเข้ามาได้ ตัวที่มันป้องกันแบบ 100% ฉีดไปแค่เข็มเดียวก็รู้เรื่องพี่ว่ามันต้องมีอนาคตมันต้องมีอย่าลืมมันโลกนี้มันเพิ่งเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนมันเพิ่งคิดมาได้ไม่ถึง3ปีด้วยซ้ำไปอ่ะไม่ถึง2ปีด้วยซ้ำไปอ่ะวัคซีนเพิ่งออกมา เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวที่เสถียรออกมาอย่างแน่นอนแต่คนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันก็มีบางกองละครก็ยังแอบถ่ายกันอยู่นะเท่าที่ทราบมานะคะแล้วก็ตอนนี้บางสถานีเนี่ยที่ติดเชื้อหนักๆเนี่ยเขาก็ ไปเช่าสตูดิโอข้างนอกถ่ายแล้วนะคะเขาก็ไม่ให้เข้าไปเหยียบข้างในเลย ก็ระมัดระวังกันต่อไปเราคนไทยนะฮะอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เขาให้เราล็อกดาวน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล็อกดาวน์ไกลๆเราก็ต้องล็อกดาวน์ที่บ้านทุกวันนี้ทุกคนกลับบ้าน 2 ทุ่มก็อยู่บ้านกันหมดแล้ว ก็หวังว่า <coughs> ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะลดลงลดลงเรื่อยๆไม่อยากจะให้มันมีมากขึ้นไปกว่านี้ค่ะ
ค่ะแม้ว่าพี่หนุ่มกรรชัย น่าจะ ไม่น่าติดแล้วนะไม่เนาะแค่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเฉยๆใช่ไหม
อันนี้ไม่ทราบเราตอบไม่ได้เพราะว่าโรคพวกนี้มันต้องตรวจเดี๋ยวมันจะมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ออกมาแล้วก็ไม่ต้อง
ที่เขาอนุมัติใช่ไหม
ที่จะออกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลมากน้อยขนาดไหน ว่ามันประสิทธิภาพจะดีมากน้อยขนาดไหนก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าอธิษฐานให้มียาหรือวัคซีนเนี่ยฉีดดีๆหน่อยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดมีวัคซีนดีๆฉีดเนี่ย มันก็ทำให้คนไทยเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ใช่แม่ก็คืออย่างนี้ก็ต้องรอดูประกาศต่อไปใช่ไหม
ประเทศไทยเราเนี่ย มันดีหมดทุกอย่างนะเสียอย่างเดียวเราเอาวัคซีนเข้ามาช้ากว่าชาวบ้านเนาะอย่างลาวอย่างเงี้ยเขาก็ฉีดไฟเซอร์เนาะประเทศอื่นเขาก็ฉีดแต่ตัวดีๆประเทศเราเนี่ยมันต้องหาตัวดีๆมาให้ประชาชนฉีดนะฮะเพราะว่ามันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ประเทศแต่เราเชื่อว่ารัฐบาลเขาก็ทำได้เขาพยายามทำอยู่ใจเย็นๆนะคะต้องใจเย็นๆอย่ารีบอย่าร้อนแต่ถ้าเกิดช้าเกินไปก็ไม่ไหวนะครับเพราะมันจะติดกันทั้งประเทศแล้ว มันก็ต้องให้มัน
มันลามไปหมดแล้วแม่
จะเป็นไฟลามทุ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องให้สมเหตุสมผลด้วยนะคะ รบกวนเถอะค่ะวอนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนอกจากวัคซีนแล้วดีๆแล้วเนี่ยนะคะที่จะต้องเอามาฉีดให้กับประชาชนเนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้คุณล็อกดาวน์ใช่ไหมเป็นพื้นที่สีแดงมันมีเยอะแล้ว ค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตค่าน้ำค่าไฟ
เขาชำระแล้วแม่เนาะ
มันต้องพักชำระหนี้แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะหลายคนตกงาน หลายคนฆ่าตัวตายนะฮะหลายคนกระโดดตึกทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าว แล้วก็หลายคนเนี่ยก็ลำบากหลายคนก็ต้องกลับต่างจังหวัดไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปอยู่กับลูกกับหลานเพราะว่าไม่มีรายได้ มันต้องมีนโยบายอันเนี้ยพักชำระหนี้ค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยให้แบบว่า มันต้องลดราคามันต้องลดให้ถูกหน่อยอ่ะไม่ใช่มันยังแพงอยู่ถ้ามันยังแพงอยู่อ่ะล็อกดาวน์ไปก็แค่นั้นคนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมันก็เปิดไฟอ่ะมันก็เปิดพัดลมมันก็เปิดแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าน้ำค่าไฟก็ต้องลดให้เขาด้วยแล้วก็หนี้บัตรเครดิตหนี้บ้านหนี้รถก็ต้องให้เขาหยุดชำระด้วยโดยเฉพาะพื้นที่สีแดงอ่ะต้องหยุดให้เขาด้วยไม่งั้นเขาตายค่ะ ไม่ตายกับโควิดก็มาตายกับที่ call center มันโทรเข้ามาด่าเนี่ยแหละค่ะติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 21 นาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ